โอ้ยครับสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่ PUBG Mobile นะครับ ตีหนึ่งว่ะ ตอนนี้ลงกับเพื่อนนะ ยังเล่นไม่ได้เราแตก ก็มาดีครับลูกพี่ อยู่กับผมไคจูหมายเลข8อีกแล้ว ตัวตึงตัวตึง สกินนี่เท่จัดละไคจูหมายเลข8ลูกคูณ3โห โหปืน มาดีเดินมาตีหลัดกี่หัวแตกแล้วลูกพี่กันยางมาเสื่อน เดี๋ยวเอาตัวซ้าย โอ้โห ปืนแม่งคือแห้งว่ะ ปืนแม่งแรงจัดเลยว่ะ หรือเป็นน้ำคนยิงวะคนยิงคมอะนะยิงถือแต่หัว ผมจะ ผมมั่นใจว่ะผมวัดสุด ตัวเดียว มาเบอร์2มาเพื่อนมาแม่ มาช่วยกันแน่มาช่วยกันแน่ ตัวนี้มันเซ็ตกูตัวนี้มันเป็นว่ะตัวนี้มันเป็นว่ะ ซ้ำกันซ้ำกัน กดยิงกดยิงกด มาตีมาตี แน่นอน มันเป็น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 เอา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  ไม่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 ละไม่ละ ไม่ใช่ละ เออ นี่ สเต็ปนะ เก็บ4มันง่ายคือง่ายแท้นะมันก็ง่ายโพดโอ้ย ตึงส่ำใดเดี๋ยวนี้ตึงก็เจอผมก็ตะเก็บเบิดนะ แต่ตัวสุดท้ายเป็นเนี่ย แต่ผมเป็นกว่านะเก่งกว่า นี่เหมือนขี้เลยว่ะ4ตัวเนี่ย นี่ด่านนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว กลับมาเล่นด่านนี้ดีกว่าไปเล่นอีเวนต์ส่วนมาก แรงต่ำแม่งไปเจอบอทโอ้เล่นเหมือนกับม่วน จนได้กดออกเกมเจอตีบอท นี่จะเป็นแบบ เจอตีแบบตีแต่คนตึงๆ ตาแล้วตาเลยวิ่งแบบเกิด โอเคกว่ากดไป 2-3 ตาเจอแต่ตีบอทเนาะเจอ มันก็ดีอยู่แล้วปั๊มคิวเดทเนาะแต่มันบ่ม่วนนั่นแหล้ว ตอนนี้ผมอยู่แรงข้าว เพิ่งรีแรงอยู่แรงข้าวอ่ะถือว่าโอเคอยู่ กดไป มันไปเจอแบบตีที่มันบ่ตึงเจอบอทจังซี้ บ่รู้ว่ามันเป็นบอทหรือมันเป็นคนน่ะมันยิงคมแต่มันเล่นคือจังบอทนี่เลยเล่นไปแล้วมันก็บ่เลยบ่คักนะ เล่นด่านตึงๆเกมหน้าไปหาเล่นมีละหมานี่ ข้างหน้ามีคนลงนะเนี่ย มีคนฟาร์มไปแล้ววะ ผมว่าแล้วมันต้องมีตัว นี่ไงกระสุนหาย กระสุนเขียว M16 หาย ไอ้ยะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ว้าย รอดมาได้จั่งใดวะ มันดักเดี๋ยวบักห่านี่ <laughs> เป็นจั่งใดล่ะน้อง อย่าปืนลั่น โอเค อยู่ในบ้าน ตรงมาผมเพื่อน มีตัว อยู่ข้ามไปเขาพุ่นดีวะ ใครจูหมายเลข 8มาแล้วฮะ เตรียมตัวตายได้เลย นี่ ยิงรัวๆเลยวะ เหี้ย แม่งเกือบตาย สัตว์เอ้ย เฮ้ย มันเขียนกูได้ไงวะ อย่าขึ้นมาเด้อ อย่าขึ้นมาเด้อ ปั๊มยานะฮะ อย่าเด้อ สู้เด้อ สู้คนใด อยู่มันหล่อแหล่ได้สู้คนได้นี่ ไหว เข้าหลังดิ เฮ้ย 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 ยิงกดไปก่อนครับ ยิงกดไปก่อน เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน ปืน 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 ยิงกดมัวซัวตัวเหลงสวย หมดตี้ เหี้ย ดีนะไม่มีสองตัว อุ้ย คนไทยวะ เดี๋ยวเก็บปั๊มยา ปั๊มยา อุ้ย มันมาตอนไหนวะ อ้ายครับ อ้ายมาตอนไหนดีครับ ตี้พาราไดซ์หรือเปล่า เข้ามาข้างหลัง มันคนละตี้อะ นี่มีสองตัว ถอย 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 หลบหินก่อน อันตราย อันตราย แต่เกือบตายกับบักเจียมบักฮาเมื่อกี้ ยิงเกือบละ เกือบร่วง เพื่อนผมมาแล้วครับ เพื่อนกูมาแล้วเว้ย นี่แหละ มันต้องอยู่ข้างหน้านี่แหละ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย มีตัวนอน เดี๋ยว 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 ปืน ตายเลย เบอร์ 2 เบอร์ 2 ถึงยิง เฮ้ย มีอีก เอ้า เฮ้ย มันคนละตี้กันบ่ดิ อีกตัวหนึ่งก็นอนอยู่หั่นก็ตายเลย แบบใดวะ โผล่มาดิ ล็อกขาดอะ โอเค เบอร์ 1 ชุบเบอร์ 2 เดี๋ยวผมโคบให้เองเพื่อน ตายเลยอีกแล้ววะ คนละตี้ อันนี้บอท โอเค ปั๊มคิว มาแอบซ้ำแน่น้อง วัยรุ่นตีนไฟ บอท แม่นบ่ล่ะ ใช่ละ เอ้า หาย ขี่รถสามล้อ ระวังหงายนะเพื่อนแล้วรถคือควันขึ้นวะเพราะว่ามันต้องซุกเบิง ซอยเบอร์4แล้ววะ เสมอ4เขาวงมาได้นี่ ได้เพื่อนได้เดี๋ยวผมดูให้เพื่อน เดี๋ยวหามุมก่อน ได้สโมกเหรอ แตก GMMG หรอ เข้าวงได้แล้วเบอร์4ตามันเหี่ยว ตาพี่มันเหี่ยวอะนะ โคตรได้เปรียบอะเล่นใน iPad อะ จอใหญ่เล่นใน iPad มันดีอย่างงี้นี่เอง แล้วทำไมคนมันเหลือน้อยจังวะเนี่ย มีใครมาเอ่ย ผมว่าผมต้องเอามาไปฮับเบอร์4แล้วล่ะอายมาฮับน้องแล้วเบอร์4น้องเอ้ย อายมาแล้วน้องขึ้นทำไม ว้าย ผาถิ่มนะเด็ด
Help!
เออเป็นจังไหนล่ะบัดนี้เฮ้ย ว้าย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  เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เอาล่ะบัดนี้ปล่อยหมูกันเลยบัดนี้ ยังไงครับจังหวะนี้อยู่ไสล่ะ เอาดันเพื่อนล็อกขาด
Watch out!
เบิ่งให้อยู่
Watch out!
ล็อก ขาดอีหลี
Watch out!
จังไหนครับจังหวะนี้ จังหวะนี้
Watch out!
โอ้โหแน่นอนแต่ว่าลูกซองยัดหนาเลยนะ โอ้โหมันซ้ำ เบอร์หนึ่งแตก เหลือตัวเดียว มันคือหายากตายซ่ามันแท้ตัวเดียวนี่มันไปใส่ละกูว่า เบรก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 เสียงรูดเสียงรูด เอาทีหลังมึงยิงไปไหน3คนน่ะ ยิงตีนยิงตีนยิงตีน สู้ไว้น้อง หายากดีว่าตัวเดียวนี่
Awesome.
กินไก่ นี่ปาระเบิดใส่เลยนะ
We're the best.
แชมป์ครับแค่นั้นแหละ ก็แชมป์แหละ
Marked a location. We're the best.
แน่นอนดีป่ะ โอเคครับเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายครับผม
We're the best.
see you again.